สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้เดินทางมาถึงตำบลศรีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬแล้วนะคะ วันนี้เรานำสินค้าเครื่องอัดฟางไทยรุ่นอัดด้านข้างมาส่งให้กับที่นี่นะคะ แล้วขณะนี้เราก็กำลังจะลงสินค้าเครื่องอัดฟางไทยรุ่นอัดด้านข้างนะคะ เมื่อลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะประกอบสินค้าและพร้อมสาธิตการทำงานค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะเราก็กำลังจะทำการประกอบล้อของเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างนะคะ ประกอบล้อด้านหน้าและล้อด้านหลังค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะเราก็ได้ประกอบอะไหล่ของเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างครบหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการติดตั้งเครื่องยนต์นะคะ เพื่อทดลองสาธิตการทำงานค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็ได้นำเครื่องอัดฟางมาใกล้ๆกับวัตถุดิบทางธรรมชาตินะคะ ที่ลูกค้าได้เตรียมเอาไว้คือฟางข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองการทำงานกับฟางข้าวนะคะ สองกองนี้นะคะที่ลูกค้าได้เตรียมเอาไว้ค่ะและขณะนี้นะคะเราก็กำลังจะทำการติดตั้งเครื่องยนต์พร้อมใส่สายพานนะคะ ขณะนี้เราก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการทำงานนะคะ ช่วงแรกของการทำงานนะคะ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว ให้เราเตะลูกเตะสายพานเพื่อเริ่มการทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เตะลูกเตะสายพานนะคะ อ่า ขณะนี้ได้เตะลูกเตะสายพานแล้วนะคะ ค่ะ ของการทำงานนะคะ เมื่อเราเตะสายพานเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่ฟางลงไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงแรกของการทำงานให้เราช่วยดันฟางไว้ด้านท้าย เพื่อช่วยให้ก้อนฟางนั้นแน่นไวยิ่งขึ้นนะคะ เฉพาะช่วงแรกเท่านั้นนะคะ ค่ะ และนี่นะคะ นี่คือวิธีการช่วยดันฟางไว้ด้านท้ายนะคะ เฉพาะช่วงแรกเท่านั้น เพื่อช่วยให้ก้อนฟางนั้นแน่นไวยิ่งขึ้น เฉพาะช่วงแรกเท่านั้นนะคะ เมื่อเราเช็คว่าฟางเริ่มแน่นแล้ว เราก็สามารถปล่อยได้เลยค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะในช่วงแรกของการนะคะทำงานนะคะ ในส่วนด้านท้ายที่ฟางยังไม่แน่นนะคะ ตอนที่เรายังไม่ได้ใส่ตะขอดึงเชือกลงไปนะคะ เราสามารถนำกลับมาอัดใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเราไม่แนะนำนะคะ ตอนแรกนะคะ หากฟางยังไม่แน่น เราจะไม่แนะนำให้ใส่ตะขอดึงเชือกนะคะ เราจะเช็คจนฝาก้อนฟางจะแน่นแล้วนะคะอ่ะและขณะนี้นะคะ ฟางก็เริ่มแน่นแล้วค่ะ เราก็ใส่ตะขอดึงเชือกมายังอีกด้านแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการใส่เชือกนะคะ ใส่เชือกที่ตะขอด้านบนและตะขอด้านล่างแล้วก็ดึงไปยังอีกด้านนะคะ แล้วก็มัดผูกกันทิ้งไว้นะคะ ค่ะเมื่อเราดึงมายังอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มัดผูกกันทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วก็รอจนฝ่าเชือกเส้นนี้นะคะ ที่เรามัดผูกกันทิ้งไว้จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดนะคะ เราก็ใส่ฟางลงไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ฟางลงไปเรื่อยๆรอจนฝาเชือกเส้นนี้นะคะ ที่เราดึงแล้วก็มัดผูกกันทิ้งไว้ จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดก็คือ เจ็ดสิบ เซน แปดสิบ เซน เก้าสิบ เซน หนึ่ง เมตรนะคะ สามารถกำหนดความยาวได้ตามต้องการเลยค่ะและเมื่อเชือกเส้นนี้นะคะ ที่เรามัดผูกกันทิ้งไว้วิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดเราถึงจะใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะเริ่มมัดฟางก้อนแรกค่ะ เดี๋ยวรอดูเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอจนฝาเชือกเส้นนี้นะคะ ที่เราดึงไว้จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบ เซน แปดสิบ เซน เก้าสิบ เซน ตามความยาวที่ต้องการเลยนะคะ ค่ะและขณะนี้เราก็ใส่ฟางลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะ รอดูจนฝาเชือกเส้นนี้จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้ และเราก็จะใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งเพื่อเริ่มมัดฟางก้อนแรกค่ะ และขณะนี้นะคะ เชือกที่เราใส่เอาไว้ในช่วงแรกนะคะ ได้วิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะ เราก็ใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้ง แล้วก็ใส่เชือกในลักษณะนี้นะคะ เกี่ยวด้านบนและเกี่ยวด้านล่างนะคะ และเราก็ดึงไปยังอีกด้านหนึ่งนะคะ ดึงไปยังอีกด้านเพื่อที่จะเริ่มมัดฟางก้อนแรกนะคะ ค่ะ วิธีการมัดเชือกนะคะ ถ้ามัดเป็นแล้วจะง่ายมากเลยค่ะ ก็ให้สังเกตนะคะ อย่าให้เชือกพันกัน มันจะมีเชือกสองเส้นที่มาสำหรับมัดก้อนฟาง และอีกเชือกอีกสองเส้นเราก็มัดผูกกันทิ้งไว้รอสำหรับก้อนต่อไปนะคะ ค่ะและขณะนี้นะคะเราก็ได้มัดฟางก้อนแรกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเราจะรอมัดฟางก้อนต่อไปนะคะ ก้อนที่สองก็เหมือนเดิมนะคะ เรารอจนฝาเชือกนะคะ ที่เราดึงเอาไว้นะคะที่ หลังจากมัดฟางก้อนแรกแล้วรอเชือกตรงนั้นนะคะ วิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้ แล้วเราก็ใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งเพื่อเริ่มมัดฟางก้อนที่สองนะคะ ค่ะและขณะนี้นะคะ เชือกก็ได้วิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้อีกครั้งนะคะ เราก็จะเริ่มมัดฟางก้อนที่สองนะคะ ค่ะและขณะนี้เราก็ได้ก้อนแรกแล้วนะคะ เครื่องอัดฟางไทยเส้นฟางสวยไม่ปนไม่ขาดไม่ทิ่มปากงัวควาย ช่วยลดต้นทุนสร้างรายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม วิธีการบำรุงรักษาเครื่องอัดฟาง กรุณาอัดจระบีและกดน็อตให้แน่นทุกครั้งก่อนใช้งาน ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆด้วยนะคะ